สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษของชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งปีหลังปี สองห้าหกห้า กันค่ะ ช่วงกรกฎาคมจนถึงธันวาคมนะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะการฟังคำพยากรณ์นี้เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการล่วงหน้านะคะ บางประเด็นหยิบยกมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันนะคะ ภาพรวมของช่วงครึ่งปีหลังช่วงกรกฎาคมถึงธันวาคม ของชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ สรุปภาพรวมนะคะ สำหรับชาวกรกฎในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ การงานจะดีขึ้นนะคะ การเงินดีเช่นกันนะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะยังมีประเด็นหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ ชาวกรกฎตั้งแต่ช่วงปลายมีนาคมเข้าเมษายนในช่วงต้นปีนะคะ ที่ผ่านมานะคะจะเริ่มมีการขยับขยายเปิดโชคเปิดลาภเปิดโอกาสบ้างแล้วค่ะ มาตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ โอกาสทางการงานจะเริ่มดีขึ้นค่ะ เริ่มที่จะมีช่องทางมีโอกาสเข้ามานะคะรวมไปถึงนะคะ เริ่มที่จะมีความประสบผลสำเร็จมากขึ้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรจะมีความสำเร็จมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่ความสำเร็จที่ว่านั้นจะเกิดขึ้นมาจากจุดละเล็กจุดละน้อยที่ค่อยๆหยิบค่อยๆจับค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ โดยรวมแล้วครึ่งปีแรกค่ะ ค่อนข้างที่จะผันผวนนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่ค่ะ มกรากุมภานะคะ มีนาคมยังคงลำบากอยู่ค่ะ ยังคงมีปัญหารอบด้านอยู่ เดี๋ยวพอเข้าเมษายนจะเกิด เอ่อ เหตุการณ์นะคะ พลิกผันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตชาวกรกฎหลายๆท่านเลยนะคะ จะเริ่มมีโอกาสดีเข้ามาบ้างค่ะ ช่วงประมาณพฤษภาคมถึงมิถุนายนค่ะ ถึงหลายๆคนจะได้เริ่มทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันในช่วงนี้ล่ะค่ะ พอมาช่วงครึ่งปีหลังค่ะ ดวงจะพลิกเลยนะคะ จากร้ายจะกลายเป็นดีทันทีค่ะ ใครที่ผ่านมานะคะ จากชีวิตที่เหมือนติดลบ ไม่ได้ลืมตาอ้าปากเลย จากนี้จะกลับกลายมาเป็นดีเลยค่ะ จากที่การงานเคยมีปัญหาติดขัดค่ะ ทำไรก็ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ หรือทำได้แค่ครึ่งๆกลางๆ หลังจากนี้นะคะ การงานก็จะก้าวหน้าแล้วค่ะ เรื่องของการงานการทำมาหากินจะเปิดมากค่ะ ยังมีโอกาสเข้ามาให้ได้หยิบให้ได้จับให้ได้ทำนะคะ ลองสังเกตดูค่ะ จะมาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนนะคะ หรือเป็นลักษณะของช่องทางใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ เป็นรูปแบบที่ฉีกแหวกแนวออกไปเลยนะคะ และให้ผลประโยชน์มากเลยทีเดียวนะคะ ประเด็นที่หนึ่งนะคะ ชาวกรกฎมีโอกาสจะได้เดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่พักที่อาศัยนะคะ หรือมีการเดินทางบ่อยมากขึ้นค่ะ เพราะเรื่องของงานใครที่กำลังวางแผนจะเดินทางไกล หรือไปต่างประเทศมีโอกาสจะได้ไปสูงมากในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ โดยเฉพาะช่วงประมาณกรกฎาคมสิงหาคมถึงกันยายนนะคะ สามเดือนนี้มีเกณฑ์เดินทางสูงมากๆค่ะ หรือมีภาระการงานที่จำเป็นต้องเดินทางนะคะ ประเด็นที่สองค่ะ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานย้ายงานค่ะ หรือได้งานใหม่นะคะ หรือจะเป็นงานเดิมก็ได้ แต่ว่าน่าจะเริ่มมีการพลิกผัน มีการปรับเปลี่ยนค่ะ มีการปรับปรุงใหม่นะคะ ทำงานใหม่ให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากขึ้นนะคะ เช่นอาจจะนำเอาสื่อออนไลน์เข้ามาประยุกต์ใช้ร่วมด้วยกับงานของคุณมากขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ชาวกรกฎมีแนวโน้มจะได้เข้าไปคลุกคลีอยู่กับงานออนไลน์มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ประเด็นที่สามค่ะ มีโอกาสจะได้โยกย้ายกลับไปทำงานเก่าค่ะ และงานเดิมที่ตัวเองเคยทำนะคะ หรือเป็นโครงการบางอย่างที่เคยหยุดพักเอาไว้ค่ะ มีโอกาสจะได้หยิบขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมีโชคมีลาภในงานในลักษณะนั้นนะคะ อย่างเช่น งานประกัน งานซ่อม งานต่อเติม งานบำรุงค่ะ หรือเป็นงานทางไกล งานต่างประเทศ งานที่ต้องทำบนโลกออนไลน์ หรือบนสื่อออนไลน์โซเชียลนะคะ ครึ่งปีหลังชาวกรกฎจะมีโชคจากงานที่ต้องรับทำเป็นจ็อบๆ หรืออาชีพที่สอง อาชีพที่สาม พวกงานเสริมนะคะ งานที่ทำนอกเวลาเหล่านี้ค่ะ จะมีโชคมากกว่านะคะ ดังนั้นค่ะ ผู้ที่ทำงานอิสระหรืองานลักษณะฟรีแลนซ์ ค่อนข้างจะมีโอกาสมากค่ะ ประกอบกับพื้นชะตาชาวกรกฎนะคะ เป็นคนหน้าตาดี มีเสน่ห์ มีณเมตตามหานิยมติดตัวอยู่แล้วค่ะ เป็นคนที่ friendly เข้ากับคนง่ายๆค่ะ มีเครือข่ายสังคมก็กว้างนะคะ ได้ดีเพราะ connection หรือได้ดีเพราะการติดต่อเจรจาดีลงานคุยงานต่อรองผลประโยชน์นะคะ มีเพื่อนคอยชี้แนะนะคะ มีคนรอบข้างคอยให้โอกาสดีๆค่ะ หรือแม้แต่งานประเภทบริการ งานค้างานขายมีคู่ค้า ได้ลูกค้าดีๆทั้งเก่าทั้งใหม่วนเวียนผลัดเปลี่ยนเข้ามาสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาครึ่งปีแรกค่ะ อาจจะยังลำบากอยู่หลายๆอย่างนะคะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางอยู่หลายอย่าง ยังติดลบติดขัดทำอะไรไม่ได้มากนะคะ แต่พอเข้าช่วงครึ่งปีหลังค่ะ ดวงเปิดแล้วการงานมีความสำเร็จ โอกาสจะมีเข้ามามากค่ะ บอกอย่างนี้นะคะ พยายามหาในสิ่งที่ตัวเองชอบ ตัวเองถนัดให้เจอก็แล้วกันค่ะ แต่จริงๆแล้วโอกาสตั้งแต่ก็มีโอกาสมาตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ช่วงเมษายนพฤษภาคมมิถุนายน สามเดือนนี้นะคะ ต้องเจอทางของตัวเองแล้วล่ะค่ะ หรือไม่อย่างน้อยนะคะ ก็ต้องรู้แล้วล่ะว่าตัวเองชอบอะไรถนัดอะไร หรือทำอะไรได้ดีนะคะ พอครึ่งปีหลังเข้ามาก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ต้องลุย ต้องลงมือทำแล้วล่ะค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ โอกาสจะพรั่งพรูเข้ามานะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ใหม่สำหรับคุณค่ะ มีความจำเป็นมากๆที่จะต้องใส่ใจและศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ทำความเข้าใจให้มากนะคะ ต้องใช้ความพยายาม ความสม่ำเสมออยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ อาจจะต้องได้ใช้ความอดทนอยู่พอสมควรนะคะ แต่ได้ผลลัพธ์และก็รายได้ที่ค่อนข้างที่จะมากอยู่ค่ะ โชคลาภโอกาสนะคะ จะมาแบบฉาบฉวยค่ะ มาแบบรวดเร็วมากเลยนะคะ ดังนั้นอย่าอยู่นิ่งๆนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง พยายามหาแรงบันดาลใจค่ะ ลองดูซิว่าตัวเองถนัดอะไรบ้างนะคะ หรืองานที่ตัวเองทำอยู่ประยุกต์ได้ไหม เอาไปใช้บนสื่อออนไลน์ หรือว่าทำให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยจะเป็นการดีเลยล่ะค่ะ กลุ่มเพื่อนฝูงสังคมค่ะ เครือข่ายการติดต่อ คนที่ทำธุรกิจกับคุณนั่นล่ะค่ะ ที่มีการติดต่อคุยกันอยู่ จะนำมาซึ่งโอกาสและความสำเร็จมาสู่ตัวคุณนะคะ การเงินนะคะจะดีมากนะคะ ชาวกรกฎจะหยิบจะจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็จะเป็นผลประโยชน์เป็นรายรับรายได้มากในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ และจะเป็นช่วงหยิบชิ้นปลามันเลยค่ะ บอกอย่างนี้เลยนะคะ เป็นงานที่ค่อนข้างจะได้ผลกำไรงามอยู่พอสมควรนะคะ ชาวกรกฎโดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายนค่ะ ช่วงสามเดือนนี้นะคะ โชคลาภนาทีทองเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของการเงินของพวกคุณเลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ อย่าเสียโอกาสเลยนะคะ บอกเลยค่ะ รีบกอบรีบโกยให้ไวเลยนะคะ ช่วงปลายตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ การเงินน่าจะมี drop ลงบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เสียหายอะไรมากนะคะ อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของหนี้สินในบาง บางท่านเข้ามานะคะ รวมไปถึงการลงทุนใหม่ๆ หรืออาจจะได้ซื้อของบางสิ่งบางอย่าง ค่อนข้างจะมีราคาแพงในช่วงจังหวะนี้นะคะ ภาพรวมการงานการเงินจะดีขึ้นกว่ากว่าช่วงครึ่งปีแรกก็แล้วกันนะคะ งานจะมีโอกาสให้ได้เลือก ได้ขยับมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เริ่มโครงการหรือทำอะไรบางอย่างที่ตัวคุณนั้นนะคะ อยากจะทำมานานแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ทำนะคะ เรื่องของเงินนะคะ จะขยับดีด้วยเช่นกันนะคะ ที่ผ่านมานะคะลำบากมาเยอะค่ะ เหมือนถูกล็อกดาวน์นะคะ ห้ามขยับค่ะ พอสังคมถูกล็อกก็เหมือนกับว่าชาวกรกฎถูกตัดเส้นทางเดินด้วยนั่นแหละค่ะ กรกฎเด่นในเรื่องของสังคม connection การติดต่ออยู่แล้วนะคะ พอขยับเข้ามาช่วงครึ่งปีหลัง พวกโรคระบาดต่างๆ ก็จะเริ่มอ่อนลงแล้วล่ะค่ะ มีทิศทางที่ดีขึ้นไปไหนมาไหนได้มากขึ้นแล้วนะคะ มีสังคมในการเดินทางการติดต่อสังคมจะเปิดแล้วล่ะค่ะ ชาวกรกฎสดใสเลยนะคะ โอกาสทางการงานจะดีมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญจะเป็นโอกาสที่ให้ผลประโยชน์ดีมากๆนะคะ งานเสริมงานออนไลน์ งานอาชีพที่สอง อาชีพที่สาม หรือเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ ทำไปเลยดีหมดเลยค่ะ หยิบจับอะไรก็จะดีได้ตลอดนั่นแหละค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะ มีโอกาสได้เดินทางเพราะเรื่องของงานค่ะ พอขยับเข้าสิงหาคมกันยายนนะคะ การงานการเงินจะดีมากนะคะ แต่จะมีเรื่องประเด็นความรักเข้ามานิดหน่อยนะคะ พอมาตุลาคมนะคะ การงานนะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะหรือรอยต่อในการเปลี่ยนแปลงค่ะ การปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ อาจจะมีชะลออยู่บ้างค่ะ ทำให้รายรับรายได้ลดลงอยู่นะคะ แต่ยังไปได้อยู่นะคะ ยังคงมีช่องทางอื่น ช่องทางที่สอง ช่องทางที่สาม หลายอย่างพร้อมกันเข้ามาอยู่นะคะ อีกอย่างจะมีเกณฑ์การลงทุนใหม่ๆเข้ามาร่วมด้วยค่ะ หรือช่วงปลายตุลาคมถึงพฤศจิกายนธันวาคมช่วงนี้ลุยงานอย่างเดียวเลยค่ะ งานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ งานเอกสาร มีภาระที่ต้องได้จัดการ ต้องสรุป ต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อนสิ้นปีนี้นะคะ งานท่วมหัวเลยทีเดียวนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ ปลายปีคิดว่าจะได้พักผ่อนนะคะ ไม่ได้พักเลยละค่ะ แต่ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณนั่นละค่ะ ตัวคุณทำคุณก็ได้นะคะ ความมั่นคงความสำเร็จ การงานก็จะมีมากตามมาด้วยนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกนะคะ อาจจะหนักใจนะคะ และก็รักษาไม่หายค่ะสักทีค่ะ พวกโรคฟัน โรคกระดูก เส้นเอ็น กล้ามเนื้อ รวมไปถึงเรื่องอาการผดผื่นหรือภูมิแพ้ทางผิวหนังเหล่านี้นะคะ มีการร่วมด้วยนะคะ และเรื่องราวเหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำให้คุณทุกข์อกทุกข์ใจอยู่นะคะ ลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ประมาณปลายปี หกสาม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะเมษายนปี หกห้า เป็นต้นไปนะคะ ปัญหาต่างๆผ่อนคลายค่ะ ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเบาบางลงไปค่ะ มีทางออกรวมไปถึงอาการเจ็บป่วยนะคะ ก็ได้ยาดีค่ะ หรือว่าพบวิธีรักษาที่ถูกกับโรคค่ะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ ต่อจากนี้ไปจะหายวันหายคืนดีขึ้นเรื่อยๆเองแล้วล่ะค่ะส่วนด้านความรักนั้นนะคะ ชาวกรกฎยังมีประเด็นดราม่าทางความรักอยู่ค่ะ ความเจ็บใจ ความช้ำใจ หลายๆคนเริ่มที่จะชินชากับมันแล้วล่ะค่ะ พูดอย่างนี้นะคะ คือผู้ที่มีอายุเลขหลักสามขึ้นไปจะเข้าใจคำพูดนี้ดีนะคะ จะมีความทุกข์กายทุกข์ใจ เกิดความแตกแยก หนักอกหนักใจ คิดไม่ออก ปลงไม่ตกนะคะ มีปัญหาเรื่องคู่ครองเข้ามาค่ะ ขัดใจกัน ไม่เข้าใจกัน หรือหึงหวงจนเกินเหตุนะคะ หรือทำอะไรก็ตามเกินควรค่ะ อยู่ด้วยกันยากนะคะ อยู่ใกล้กันก็ลำบากมีหนักอกหนักใจในเรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของเงินเรื่องของทอง หรืออะไรก็ตามที่เป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆค่ะ เช่นบ้านรถที่ดิน หรือมีเหตุรายจ่ายไปกับเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะ ความรักนะคะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าชาวกรกฎที่มีคู่แล้วนะคะ ถึงจะอยู่ด้วยกันแบบปวดหัวมัวก้าวอยู่สักหน่อยนะคะ แต่ถึงอย่างไรคู่ครองเขาก็ยังพึ่งพาให้คุณได้ดีอยู่ค่ะ ยังสามารถที่จะเป็นหลักเป็นฐานคอยพึ่งพาอาศัยอยู่นะคะ บอกไว้อย่างนี้เลยนะคะ อย่าไปจู้จี้จุกจิกกับคู่ครองมากนักเลยค่ะ ยิ่งด้วยแล้วค่ะ ชาวกรกฎเป็นคนสะอาดเจ้าระเบียบกันทีเดียวค่ะ ถ้าไปจู้จี้กับเขามากช่วงนี้มีโอกาสจะเจอสวนกลับแบบไม่ยอมกันง่ายๆเลยนะคะ วิธีแก้นิดเดียวนะคะ ก็คือใช้วาจาให้ไพเราะค่ะ ใช้คำพูดให้เป็นนะคะ ชมเชย ยกยอปอปั้นเข้าไว้ค่ะ เขาชอบชอบนะคะ อย่างที่ได้บอกละค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะขัดใจคุณอยู่บ้างค่ะ แต่อยากให้มองอนาคตมองภาพรวมเอาไว้นะคะ การที่คุณยอมนิดยอมหน่อยยอมถอยบ้าง เพื่อแลกกับความสงบสุขภายในครอบครัวค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเดินหน้าไปได้นะคะ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ อยากให้เขาทำอะไรก็อยากให้เขาเป็นอะไรก็ยกยอค่ะ เขาทำให้หมดนั่นละค่ะแต่ห้ามไปข่มเขานะคะ เสียหน้าไม่ได้มีโอกาสจะโวยวาย สร้างสถานการณ์ข่มกลับมาได้ง่ายค่ะ เสียศักดิ์ศรีกันเลยทีเดียวนะคะ อีกประเด็นหนึ่งค่ะของชาวกรกฎ เรื่องของความรักๆใคร่ๆ ให้พึงระวังให้ดีนะคะ มีโอกาสจะติดบ่วงเสน่หาเข้าให้นะคะ ถ้าติดแล้วรับรองหลุดยากมากค่ะ จะอยู่แบบทุกอกทุกใจ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ แก้ไขลำบากอยู่นะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่ไม่ถูกไม่ควร ไม่มีความจริงใจหรือหวังแค่ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆ แค่สนุกสนุกระวังให้ดีนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองฉลาดค่ะ กรณีแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ พลาดท่าเสียทีมาหลายรายแล้วค่ะ น้ำตาตกกลางใจอย่าหาว่าไม่เตือนนะคะ ตั้งแต่สิงหาคมถึงกันยายน คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ประคับประคองกันให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ พยายามรักษาน้ำจิตน้ำใจกันให้มากๆนะคะ สงบปากสงบคำค่ะ เป็นไปได้พยายามอยู่ห่างกันเข้าไว้นะคะ ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ให้ดีค่ะ มีโอกาสเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์นั้นจะนำพาไปสู่การทะเลาะ เกิดการขัดแย้งแบบคาดไม่ถึงค่ะ โดยเฉพาะคู่ไหนที่มีประเด็นดราม่ากันมานานแล้วค่ะ สู้รบปรบมือกันมาจนเหนื่อยนะคะ ต่างคนก็ต่างเบื่อหน่ายกันไปแล้วค่ะ หรือไม่มีภาระไม่มีข้อผูกมัดอะไรมากมายต่อกัน มีโอกาสที่จะออกจากกันได้ง่ายเลยค่ะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ เรื่องไม่เข้าใจกัน เรื่องหึงหวง เรื่องมือที่สาม ปวดหัวกับเรื่องเก่าๆนั่นล่ะค่ะ ระวังให้ดีนะคะ พอถึงนะคะ ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ เดี๋ยวลมจะเปลี่ยนทิศแล้วค่ะ จะดีขึ้นเองนะคะ ชาวกรกฎช่วงครึ่งปีหลังโค้งสุดท้ายของปีแล้ว การงานจะเริ่มมีความสำเร็จมากขึ้นนะคะ มากกว่าช่วงครึ่งปีแรกเยอะเลยนะคะ แต่จะเป็นงานในลักษณะงานฟรีแลนซ์ งานอิสระ เป็นเจ้านายตัวเองเหล่านี้นะคะ จะถูกโฉลกมากเลยค่ะ การเงินรายรับรายได้ภาพรวมจะดีขึ้นอย่างที่ได้บอกนะคะ มีรายรับรายได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะคะ จนสามารถที่จะเก็บเอ่อเงินไว้เป็นก้อนได้ค่ะ ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆตามที่ใจปรารถนาได้นะคะ ความรักยังอาจจะยังบ้าๆบอๆอยู่นะคะ และมียุ่งมากๆหน่อยก็ช่วงสองเดือนอย่างที่ได้บอกนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นจะค่อยๆสงบลงเองนะคะ ถ้าไม่ขาดออกจากกันไปซะก่อนนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ โอกาสมากมายเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูค่ะ อุปถัมภ์นะคะ จะทำอะไรก็มีคนสนับสนุน support ขอให้เริ่มต้นแบบง่ายๆ แบบราบรื่นไปได้นะคะ และมีความสำเร็จในทุกๆประการเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกรกฎค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่นะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังกันสักนิดนึง เวลาออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือด้วยค่ะ ก่อนรับประทานอาหารนะคะ ยังต้องระวังอีกโรคนึงนะคะ ฝีดาษลิง ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน